ทศพักหงพรหมบรมกษัตริย์ แอบพุ่มไม้ในไพรชัด ดูเหตุการณ์ เห็นเจ้าลักรีบล้นลานเข้าพนาลี ให้ชื่นชมสมฤดีเป็นหญิงนัก พลางพระยายักษ์ยกหัตถา รายเวทจำแรงกาย บัดนั้นตระบองกัน
เขาอยากกลับบ้านยัง ฮะ กลับก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่มารับ ที่นี่เหรอ ถ้าอยากกลับก็กลับ เออ ถ้าอยากกลับก็กลับ ขับรถดู ไม่ทำอะไรหรอก ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแค่นั้นแหละ ไม่ทำอะไรหรอก ไม่ถ่าย เห็นรถขนจอดที่โทรบอกแม่ งงอยู่เลย ว่าไม่ยอมโทรบอกว่าจะขนจอดว่าจะจอด บ้าน เขาเข้าบ้านแล้วเขาไม่เห็นไงเขาก็เลยตกใจเขาก็เลยโทรตาม
ดูการะสีกาสามวัย เจ้าสิทรงโฉมวิไล เลิศรักนา เหตุไฉนมาพำนักอยู่กลางป่าเช่นนี้เล่า รูปสำรวยสวยอย่างเจ้าควรอยู่แต่ในบุรี
ขอบพระคุณพระมุนีที่เมตตา หม่อมฉันนี้มีนามว่าสีดานาถ สมเด็จพระรามราชเป็นสามี เดิมอยู่ยังราชธานี ศรีอโยธยา ทรงรับสัตว์พระราชบิดาออกมาบำเพ็ญพรต มีกำหนดเป็นเวลาสิบสี่ปี อันวิสัยกุลสตรี มีพงเผ่า เมื่อพระรามผู้เป็นเจ้าเข้าพนาลัย หม่อมฉันจึงติดตามมาปฏิบัติรับใช้ณที่นั้น
ว่าสีดา แต่อาตมามาคิดว่าเจ้ารามนั้น มันหมดศักดิ์ศรีมิได้สมกันกับสีดา เพราะถูกขับไล่ใสเกษ จากพาราหน้าอับอาย นี่แน่เจ้าโฉมฉายฟังอาตมาว่า ทศกัณฐ์เจ้าลงกานั่นสิเจ้า จึงจะคู่ควรกับยุคพเยาเจ้ายิ่งนัก ไปเป็นมเหสีของทศพักจะดีกว่า ถ้าอย่างไรเราจะช่วยนำกัญญาไปฝากตัว
เอ๊ะพระนักสิทธิ์ใจคิดชั่วเช่นนั้นเล่า อันพระรามผู้เป็นเจ้าสามีข้า เกียรติกระเดืองเรืองศักดาทั่วทาตรี ใหญ่เอาไปเทียบเปรียบอสุรีที่ชั่วช้า พระคุณเจ้าก็ถือพจจริยา รักษาศีล ไม่ควรที่จะมาประมาทหมิ่นพระอวตาร อย่าให้เสียแรงข้าถวายนมัสการเลยนับเพคะ
ชะชะเจ้าสีดานารี เมื่อพูดด้วยดีๆสิกัญญาไม่เชื่อฟัง ก็ต้องขอใช้กำลังฉุดคร่าพาเจ้าไป เราเน่ะหรือคือทศกัณฐ์เจ้ากรุงไกรเมืองลงกา วันนี้ละจะพาเจ้าสีดาไปเป็นมเหสี ว่าพลางพระจอมอสุรีเขาจู้จับนางสามวาย แล้วลักพานางกลับไปกรุงลงกาบัดนั้นท้ายรัวปลูกต้นไม้แล้วเชิด